เคยมีใครอ่านนิยายจนอยากทะลุเข้าไปในนิยายบ้างปะตั้งแต่น้องปายน้องสาวด้อมเก่งน้ำปิงข้ามกำแพงเมืองจีนก็คือไม่กลับบ้านเลยวันนี้ฉันทำอาหารจีนอย่างเมนูไก่น้ำลายกินไปด้วยดูซีรีส์เรื่องใหม่ที่ฉันติดงอมแงมไปด้วยไหนๆก็ไหนๆแล้วฉันขอชวนพวกเธอมาข้ามกำแพงเมืองจีนกับฉันไปเลยละกันซีรีส์เรื่องนี้ชื่อสู่ภูผามหาสมุทรซีรีส์ย้อนยุคแนวกำลังภายในที่เล่าถึงเซียวหมิงหมิงพนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตแบบจืดชืดจะไปคิดว่าวันหนึ่งเขาจะได้ทะลุเข้าไปในโลกของนิยายที่ตัวเองเป็นคนเขียนขึ้นมาเองยังได้เป็นพระเอกของเรื่องอย่างเซียวชิวซุยโคตรจะเก่งทั้งวิชาตัวเบากำลังภายในถ้าตามที่เขาเขียนในนิยายละครพระเอกของเรื่องอย่างเซียวชิวสุยจะได้ขึ้นเป็นเจ้าแห่งยุทธภพความพีคคืออะไรรู้ป้าตอนที่เขาทะลุไปอ่ะพระเอกยังไม่ได้เทพปานนั้นเป็นแค่คุณชายสามที่ยังไม่ได้มีวิชาอะไรเลยแบบเริ่มนับหนึ่งใหม่ตั้งแต่ตอนแรกพระเอกของเราก็คือต้องผ่านบททดสอบผ่านเรื่องราวมากมายระหว่างทางมีทั้งดราม่าต่อสู้สูญเสียดูไปก็ลุ้นไปแต่เหตุผลหลักๆที่เอมี่ดูซีรีส์เรื่องนี้เพราะลุคของเซียวชิวสุยคล้ายกับลุคของหลี่เหลียนฮวาละครที่เฉิงอี้เคยแสดงในซีรีส์เรื่องหอดอกบัวลายมงคลเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฉันติดแบบงอมแงมมากโดยเรื่องสู่ภูผามหาสมุทรนี่พี่พระเอกของเราเล่นถึงสามบทเลยเซียวหมิงหมิงคนเขียนนิยายในยุคปัจจุบันชิวสุยพระเอกในนิยายอีกตัวละคร
พา อย่าง เพื่อไป ด้วย กัน เป็น ใคร แถม ที่ ซึ่ง ตัว แต่ ยัง ฟิล แล้ว ระหว่าง แต่ คล้าย ตัวละ ซึ่ง คือ เซียว และ
secret ที่ฉันลุ้นมากว่าพี่แกมาดีหรือมาร้ายคือหลี่เฉินโจบอกแล้วว่าถ้าได้เล่ามันจะติดพันแป๊บเดียวไก่น้ำลายของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจะเปิด
เนี่ย เดี๋ยว
iQIYI ดูซีรีส์เรื่องนี้ไปด้วยกินไก่น้ำลายไปด้วยจริงป้าเรื่องนี้คือสนุกมากจริงๆภาพสวยเล่าเรื่องง่ายตัวละครน่าติดตามฉากให้ลุ้นเยอะที่สำคัญคือไม่สามารถเดาเนื้อเรื่องได้เลยมีพากย์ไทยและมีทั้งหมดสี่สิบตอนดูผ่าน
เอา มี เขา
iQIYI ได้เลย